โอ้ย คือหลายแท้บักอัน ป๊าด หลายแฮง หลายแฮง ไปทางไหนแต่พ้อแต่หมากอัน คันกินเป็นสิบ่เหลือแล้ว นี่มันกินบ่เป็นซื่อๆเนาะ โอ้ย หลายแฮงเลยพี่น้อง เอ้ย พุ่น ป่าเพิ่นนี่น่ะ มีเบิดทุกต้นละโลด หมากอีหยังวะ คือบักอันนี้ อีหยังเป็นขนนี่ เต้มันหลายหยังวะ เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าอีหยัง เต็มเบิดพุ่น โอ้ย เห็นจนถ่ายรูป <laughs> เอ้ย คือบักอันนั้น คือบัก โอ้ย คือหมากอันล่องกองนี่ หลายแฮงพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง พ้อกับแม่นาอีกเนาะจ้าเนาะ ในเสาร์ของวันที่ 21 ตุลา 65 เนาะจ้า พิกัดกับบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกเนาะจ้า มาเก็บเห็ดบดหรือว่าเห็ดขอนเฮาเนาะจ้า ตามเส้นทางบ้านหนองเม็ก สิขึ้นทางภูหินด่างเนาะจ้าเด้อ จักสิฮอดหรือบ่ มีเห็ดหยังให้เก็บบ่น้อมื้อนี้เนาะ ตามมาเลยจ้า ว่าพ้อแล้วเด้อ บัดนี้ มีดบ่ได้เอามาบ่ ปาดไป
โอ้ย มันสุกไปขาวล่ะ
ปลายขาวก็เอา เห็นมันออกสามมื้อละ เอาพ้อปลายขาวก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวจั่งไปตัดตีนมันก็ได้ ดอกใหญ่ๆแบบเต็มตาไว้เด้อ ทั้งลุ่มอะ พุ่นดอกหนึ่งทั้งลุ่มหนึ่งมากงามหนึ่ง มีสองดอกดิ นี่สองดอก โอ้ย พุ่น พุ่น ดอกคือดอกอ่อนแถวๆพุ่น เอ้ย งามๆเลย พี่ๆ ดอกอ่อนๆ ตัวนี้ดอกอ่อนนี่ เกิดใหม่ โอ้ ดอกอ่อนๆเด้อ ตัวนี้แกงตัวนี้ คนท่านได้หมุนอยู่เนาะ เห็ดปลายฝน บ่แม่นเห็ดหน้าหนาว เออ ตัวนี้ แกงได้เลยตัวนี้ โอ้ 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 อ่ะ
โอ้เกิดอยู่ใน คอนแตก เอาไปเลยนะ
แต่คอนสี่เด้คอนนี่
คอนสี่
โอ้เต็มไปเรื่อยๆยักได้เองดอก
จบบน
อันนี้ก็ดอกงามๆเลย คุณนึงก็จักไปทางไหน เก็บถา สี่ห้าดอก ดอกน้อยๆอ่อนๆตัวนี้ ออกมาหลายเลย ถ้าผลมีอยู่ว่าปลายมัน
สี่มีอยู่
พอคือว่าเต็มขอนเต็มขอนอยู่นี่คือบ่มีว้า เล่มแล้วมันว่าสิเอาคักๆ
โอ้เปื่อยขาดไปเลย
พุ่นเด้พุ่นเด้ทางปลายพุ่นเด้พุ่นพุ่นพุ่น
ใส่
พุ่น อยู่ดินน่ะ อยู่ดินตะหนาน่ะ พี่ทางข้างพี่ซ้ายมือพี่ เอาตะนั้นก่อน เข้าไป พุ่นซ้ายมือพุ่นหลายเติบอยู่ในกำหนึ่ง ข้างหลังอ่ะ พี่ พี่พี่พี่ข้างหลังพี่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  นั่นอยู่ที่ดินนะนั่นละนั่นละ หลายเติบอยู่เลยนะ มีหลายเติบอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เทิงต้นก็มีบาด เทิงต้นก็มีอีกแล้วเอาเก็บเก็บ โอ้หมุนหาเอา อันนั้นเพิ่น โพกหลาย หมุนเก็บเลย ทั้งลุมมันก็ยังมีอยู่นะ หาของมาทางเอา ทั้งหลุมมันก็มี เอาสิ นี่ทั้งขางสันแขนศอกสองดอกงามๆดอกอยู่ดอกหน่อยมัน มันเต็มตาใหญ่เลยแม่มัน ดอกงามอยู่แถวนี้
ก่อนหักบ่ ก่อนหักลงเลย
ดอกงามแห้งแถวนี้ เดี๋ยวปลายเพิ่นซะก่อนจังมาเอาอยู่ทั้งต้น ปลายบักหลายเติบ <coughs> ปลายขาวบ่
ปลายขาว เมื่อวานพอดีมันปลายขาว
ว่าจังได๋บ่ได้มา บักไก่นึง จนเกือบฮอดภูหินด่าง มาจังไดผู้เดียว ไกลปาน
อุ้ยเสีย
เจ็บอยู่หั่นมาจุดเทิงนี่แล้วอ่อนๆงามๆนี่ อุ้ยทั้งปลายพุ่นก็หลายตัวพุ่น ปาดว่าแต่มีตัวอยู่นี่พุ่น เฮ็ดจังได๋สิได้พุ่น เทิงพุ่นบักหลายหนึ่ง เอ้ยดอกงามๆ เฮ็ดจังไดล่ะสิได้ทางเทิง ไกลสิเบิดบ่ <coughs> ตัดใหม่แหละ ปลายพุ่นก็ต้องนี่ เอามาตัดใหม่เอาตัวนี้ ตัดใหม่ยาวเติบแล้วจังสิถึง เออหั่นละ แต่ว่าสูงๆบ่ถึงดอกเอาซ้ำนั่นละ
ถึงแล้วจะสูง
เอาใหม่อันนี้เอา
อันนี้บ่สูง
เอาปลายมันหาอันนั้นเอาก็ได้ เขาต้องจับตะกบสิเคาะเอาเสียมเคาะด้ามเสียมออก ใครจะเอาเสียมมานำเอาหน่อย เสียมต้องแรงลงหันนะ <coughs> ซุบเสียมเขาเอาเสียมหน่อยมานำอยู่ด้วยมื้อนี้
ใช่เลย
นั่นเด้ปงลงหันต้องแรงลงหัน
คือสิไหนก็คือหน่อย
เอาของอันตัดกีมอีก เพราะว่าเขาต้องเอาทั้ง สูง โอ้เอาทั้งใหญ่จับทั้งหน่อยเอาทางเอา หาตัดใหม่กีมหัน ทางพอได้ โอ้ยขี้ฝุ่นคู่กบ <laughs> เข้าตาเด้อ ทางนั้นดีกว่าทางผมเลยเนาะ
มันบ่ได้
งามเลยขาวจนผุอยู่ ไปขึ้นไปสูงๆบนคนเอาหยากๆ <laughs> เอาคือเก่าเอาได้คือเก่า ใครอยู่ได้เสียมมา อันบ่ได้เสียมมาเออ ถึงอยู่บ่ม่วนนั่น ถึงอยู่บ่ม่วนนั่นวะ สูงๆ เอองอยวางขึ้นข้างดึง
บ่ถึง เสียมสั่นแฮะ
สั่นบ่ สั่นก็บ่ได้แหละเอาตัวยาวติ ไม้ยาวติน่ะมันยังอยู่ เออ
โอ้ยเป็นกับพ่อ
สูงหลาย
เป็นถั่วตา
เอาตัวสูงก่อนเออ รับตาเฮ็ดตาหน่อยเอา
อืม ขอดไปตา
เฮ็ดตาหน่อยๆเอามันบักหลายนึง
ไปทับผล
อยากคักแล้วมันสูงไว้เนาะ เอาพอได้เบิดสร้างหัวมันนะ
จะไปทั้งผล
นี่ต้องลุมเพิ่น ดอกงามอยู่ เฮ็ดซุปตัวนี้ เอออิหยังละดิจับโอ้ยน้ำ ตกใจเบิดโอ้ยดีดมือคน ทั้งต้นพอแล้วบัดนี้ ดอกไฟขาว3-4ดอก เฮ็ดซุปเฮ็ดซุปบ่แม่นเฮ็ดแห้ง เฮ็ดยังอ่อนๆอยู่เฮ็ดรังเขียว เอาอันนี้ตัวนี้ ตัวมันนี่เป็นดอกงาม ดอกแกงดอกแกงดอกซุปอยู่น้ำกัน มาคอนนี่คอนบักง่ายแต่บ่มีขั้นเพิ่นบ่จะเกิดเนาะ เกิดช่องซ้ำดอกนี่ล่ะ ดอกงามงาม ดอกแกง <laughs> หาพา ผู้หนึ่งก็จักอยู่แถวใด เฮ้ยเลาะกลับไปกลับมาเพิ่นขอนเพิ่นงามงามขอนนี่ บ่เกิดยามแล้งเกิดหลายคักเลยขอนใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้ก็ ดังขาวๆอยู่ หันเกิดบ่หลายพี่น้องเอ้ยนี่ ผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่ง <laughs> นี่ขออยู่เอาที่ล่ะ ใส่ละแน่ร้ายอยู่บ่
หลายเติบอยู่
งาน
ดอกงามเลย
มีงาเดียวนี่บ่
เดี๋ยว
อ๋อ คอนบักใหญ่
คนนี้มาทันออกเบิด
เงามันก็บ่มีบ่
บ่ ไหนก็บ่ทันออก ฮะ
เบิ่งไว้ดอกบ่ปลาย
โอ้เขาพยายามไป
นั่นเด้อยู่ข้างกันนะคือบ่เก็บเอา
ใส่ ทางไหน
ทั้งรุมมันน่ะเด้ สองดอกนั้นเออ ตัวเหียนะ
ใส่อีก
เบี้ยอยู่หอมละสี่ห้าดอกโอ้ขอนละสี่ห้าดอก อ่อนๆอยู่ ดอกใหญ่ๆนะขาวจนปูน แกงกระไดสุกกระได อันนี้คนละที่หาดอกยังวะ เงียบหลาย ดอกเขาแกงงาม เอามาเอานี่จะดอกงาม
กำลังสุก กำลังพอซุป
ดอกใหญ่ๆยังสิได้อยู่ <laughs> ไปเบิ่งทางปลายหุ่นเบิ่งมีบ่ทางปลายหุ่นหุ่นปลาย ขวบหวยเมื่อได้พ่อแม่พี่น้องบัดนี้ อุ้ยน้ำหอดแกงแล้วหุ่น พาย ลาพี่ลาน้องเมื่อแล้วถึงเวลาแล้วเนาะ เอ้ยน้ำก็งามงามสิอาบอยู่บ่น้ำ เบิ่ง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 เพิ่นอาบน้ำ เอาเบิ่งเอาเบิ่งพุ่น ตักซ้ายตักขวาอยู่พุ่น เมื่อยหลายทีละ ฮ้อนแดดก็แดดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ <laughs> มาสรุปผลงานกันจ้ะนี่มื้อนี้ ไปตาหนึ่ง มันสิมีเห็ดจำพวกเห็ดซุปเห็ดแกงก็มีแล้วจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง หาจนว่าเมื่อยว่าสิเอาคักๆ <laughs> ไปตาเดียวตาใหญ่เติบจ้ะตาบักใหญ่เลย เตรียมตาใหญ่เลยจ้ะ สุดท้ายนี้ไม่นานว่ามีหยังหลาย ฝากให้ด้วยจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยจ้า ขอบคุณขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า